9 เรื่องปาฏิหาริย์ของสมเด็จโต สมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี หรือที่นิยมเรียกขานท่านว่าสมเด็จโต หรือสมเด็จวัดระฆัง ท่านเป็นพระภิกษุมหานิกาย เป็นพระมหาเถระรูปสำคัญที่ได้รับความนิยมนับถืออย่างมากในประเทศไทย ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารในสมัยรัชกาลที่ 4 และ 5 สมเด็จพระพุทธาจารย์โตนับเป็นพระเกจิเถราจารย์ผู้มีปฏิปทาจริยาวัตรน่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือมาตั้งแต่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ทั้งองค์พระมหากษัตริย์ไปจนถึงสามัญชนทั่วไป และนอกจากจริยาวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาคาถาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัตถุมงคลพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ท่านได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ปัจจุบันถูกจัดเข้าไว้ในชุดพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคล1 ใน 5 ของประเทศ และมีราคาซื้อขายเปลี่ยนมือกันในปัจจุบันต่อองค์เป็นราคานับล้านบาท และด้วยปฏิปทาจริยาวัตรและคุณวิเศษอัศจรรย์ของท่าน ทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตเถราจารย์รูปหนึ่งของไทย วันนี้ทางช่องลงใจ Channel จึงขออนุญาตนำบทความเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ความมหัศจรรย์ที่ถูกกล่าวถึงเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมานำเสนอ ให้ผู้ที่เลื่อมใสในบารมีท่านได้รับทราบกันอีกครั้งครับ โดยที่เรื่องแรกนั้นเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ถูกร่ำลือเกี่ยวกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โต เมื่อครั้งที่ท่านฝ่าคลื่นลมทะเลไปงานสมโภชพระราชวังบนเขามไหสวรรค์เมืองเพชรบุรี ท่านเดินทางไปด้วยเรือยวนสีแจว ในขณะที่ท้องทะเลเป็นบ้าคลั่งเพราะคลื่นลมแรงอย่างมาก ชาวบ้านในอ่าวบ้านแหลมต่างก็ร้องห้ามท่านว่า ท่านเจ้าประคุณสมเด็จอย่าออกไป จะล่มตาย แต่ท่านกลับตอบว่า ไปจะ ไปจะ แล้วตัวท่านก็ออกมายืนหน้าเก๋งเรือพร้อมกับเอาพัดใบตาลโบกแหวกลม ทั้งๆที่ในเวลานั้นคลื่นลมมีขนาดใหญ่กว่าเรือมากขนาดที่ว่าบังเรือมิดได้เลย แต่แปลกที่หน้าเรือนั้นคลื่นกลับไม่มี หลายคนที่ไปได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ก็ยังเล่าว่า ทั้งที่มีคลื่นลูกโตอยู่สองฟากเรือ แต่สมเด็จโตยืนนิ่งโบกพัดเอง คนเรือก็แจวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เรื่องที่สอง ยังคงเป็นเรื่องการห้ามคลื่นลมอีกเรื่องหนึ่งคือ เมื่อครั้งที่ท่านมีกิจนิมนต์ไปทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เดินทางไปโดยเรือแจว ระหว่างที่มีคลื่นลมจัด ท่านได้ล้วงย่ามแล้วหยิบเอาเทียนออกมาหนึ่งเล่ม แล้วจุดเทียนนั้นติดกับปากโอ ซึ่งโอเป็นภาชนะเครื่องสารสำหรับใส่ของมีลักษณะคล้ายขัน ท่านได้วางลอยน้ำไปจากนั้นคลื่นลมก็สงบลงในทันที เรื่องที่สามเป็นเรื่องการห้ามฟ้าห้ามฝนได้ โดยในครั้งที่มีงานก่อพระเจดีย์ทรายที่ในวัดระฆังโฆสิตาราม วันนั้นมีเมฆฝนมืดครึ้ม ชาวบ้านต่างกลัวกันว่าฝนจะตก จึงไปกราบเรียนสมเด็จโต ท่านเพียงแค่โบกมือพร้อมกับกล่าวสั้นๆว่า ตกที่อื่นๆ ปรากฏว่าฝนก็ไปตกบริเวณอื่นตามที่ท่านเอ่ยจริงๆ เรื่องที่สี่ครั้นเมื่อสมเด็จโตท่านได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมาพิมพ์หนึ่ง โดยให้ช่างหลวงนั้นแกะพิมพ์ให้ เมื่อพระสร้างและปลุกเสกเสร็จแล้ว ท่านก็ได้ถวายพระสมเด็จแด่รัชกาลที่5เพื่อให้ท่านนำติดตัวไว้ โดยรัชกาลที่5ท่านก็ได้นำพระสมเด็จองค์นี้ติดตัวไปที่ประเทศเยอรมันด้วย ครั้นเมื่อกษัตริย์แห่งเยอรมันได้พบกับรัชกาลที่5ก็ทรงรู้สึกแปลกประหลาดใจ เพราะท่านได้เห็นตรงบริเวณหน้าอกของรัชกาลที่5นั้นมีแสงสว่างเป็นประกายออกมา จึงถามท่านว่าในตัวมีอะไรอยู่ รัชกาลที่5ท่านก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีพระสมเด็จอยู่องค์หนึ่งที่สมเด็จโตท่านถวายให้ติดตัวมาด้วย พระองค์จึงทรงถวายให้กับกษัตริย์แห่งเยอรมันไป โดยรัชกาลที่5ทรงเรียกพระสมเด็จพิมพ์นั้นว่า พระสมเด็จทรงพิมพ์ไกเซอร์ เรื่องที่5ย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่ยังเป็นสามเณรโตอยู่ ท่านบวชเป็นเณรได้3 พรรษา ท่านก็อยากจะเรียนคัมภีร์พระปริยัติ พระครูผู้เป็นอุปัชฌาย์จึงแนะนำให้ไปเรียนกับท่านพระครูวัดเมืองชัยนาทบุรี สามเณรโตจึงมาบอกกับตาผลและแม่งุดว่าให้ช่วยพาไปหาพระครูที่เมืองชัยนาทบุรี โดยให้คนแจวเรือไปถึง2 คืน เมื่อถึงท่าเรือวัดเมืองชัยนาทบุรีแล้ว ก็ได้จอดเรือเข้าที่ท่าในเวลากลางดึก จากนั้นนอนพักในเรือ ครั้นรุ่งเช้าก็มีจระเข้ใหญ่ในท่าน้ำแห่งนั้น เสือกตัวขึ้นมาตรงหัวเรือ ชาวบ้านเห็นจระเข้ขึ้นมาแล้วจะคาบคนที่นอนหลับอยู่ตรงหัวเรือใหญ่ก็ต่างพากันตกใจกลัวร้องโวยวาย คนแจวเมื่อได้ยินเสียงร้องเอะโวยวายก็เกิดตกใจ ฝ่ายสามเณรโตลุกขึ้นนั่งภาวนาจิตอยู่ในประทุนเรือ จระเข้มันขึ้นมาแต่ก็อ้าปากออกมาไม่ได้ จมไม่ลงและไม่ว่ายมาฟาดหาง แต่กลับเหมือนดูอาการว่าอ่อนแรงมาก นั่นทำให้ชาวบ้านแถวนั้นต่างก็งงกันเป็นแถว เรื่องที่ 6 ว่าด้วยอานิสงส์ของการสวดมนต์ ดังปรากฏในงานของท่านเจ้าพระยาสรรเพชญภักดี จางวางมหาดเล็กในรัชกาลที่ 4 ที่สมเด็จโตได้เห็นอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยตัวเอง โดยในสมัยที่ออกเดินธุดงค์ในป่าใกล้ชายแดนเขมรที่เรียกว่าเขตดงพญาไฟเป็นเวลาถึง 15 ปี ในสมัยนั้นเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และภูตผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาอาคม เล่นคุณไสยกันอยู่อย่างมากมาย ดังเช่นนายผลที่ได้ทดลองทำคุณไสยใส่สมเด็จโตถึง 7 วันเต็ม ทั้งปล่อยควายธนูหรือปล่อยหนังควาย ปล่อยตะขาบ ตลอดจนภูตพรายเข้ามาทำร้าย แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ปล่อยมาก็ไม่สามารถเข้ามาทำร้ายสมเด็จโตได้เลย ซึ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตกล่าวว่า เมื่ออาตมาจะจำวัดนอน อาตมาก็จะสวดแต่คำว่า พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณัง คัจฉามิ จนจิตมีความสงบนิ่งแล้ว จึงได้แผ่ส่วนกุศลไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย แล้วอาตมาก็จำวัดนอนเป็นปกติ ซึ่งการสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิแล้ว เปรียบเสมือนจากภยันตรายทั้งปวง ดังที่สมเด็จโตท่านได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง เรื่องที่ 7 เมื่อครั้งเป็นสามเณรโต ก่อนจะย้ายไปอยู่วัดระฆัง พระอาจารย์ที่วัดระฆังยังฝันไปว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่งเข้ามากินหนังสือพระไตรปิฎกในตู้ของท่านหมด พระอาจารย์ตื่นขึ้นก็เกิดความมั่นใจว่าฝันนั้นจะเป็นนิมิตว่าท่านจะได้ศิษย์ที่ฉลาดหลักแหลมคนหนึ่ง พอวันรุ่งขึ้นสามเณรโตก็ถูกนำตัวมาฝาก ท่านจึงรับไว้ด้วยความยินดี แต่ในส่วนที่ว่าสามเณรโตนั้นเป็นช้างเผือกจริงแท้ขนาดไหน ก็ให้ลองฟังจากสมเด็จพระสังฆราชสุวัฒน์มหาธาตุในเวลานั้น ท่านได้กล่าวถึงสามเณรโตเอาไว้ว่า ก่อนที่จะเริ่มเรียนหนังสือ ซึ่งหนังสือเรียนในสมัยนั้น เขาจับแลหนังสือจากคัมภีร์ภาษามคธ ออกมาเป็นภาษาไทย ซึ่งสามเณรโตก็จะทูลกับสมเด็จพระสังฆราชว่า วันนี้จะเรียนตั้งแต่บทนี้จนถึงบทนี้นะขอรับ แล้วสามเณรโตก็จะเปิดหนังสือออกแปลจนตลอดตามที่ท่านได้กำหนดไว้ ทำอย่างนี้อยู่ทุกครั้ง จนสมเด็จพระสังฆราชผู้เป็นอาจารย์กล่าวว่า ขรัวโตเขามาแปลหนังสือให้ฉันฟัง เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันดอก เรื่องที่ 8 ผู้หยั่งรู้อนาคต สมเด็จโตท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นนักโหราศาสตร์ เพราะสามารถทำนายดวงชะตาได้อย่างแม่นยำ โดยหลังจากที่ท่านได้มรณภาพลงในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ท่านกลับทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองล่วงหน้าไว้ก่อนถึง 10 ยุค ความว่า มหาการ พานยักษ์ รักมิตร สนิทธรรม จำแขนขาด รักโจร ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล โดยหนังสือสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสีที่รวบรวมโดยธาดา ธาราดล ได้กล่าวถึงความหมายเอาไว้อาทิเช่น ชนร้องทุกข์จะตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 7 ที่จะนั่งทนทุกข์ พระองค์เสวยราชสมบัติอยู่ในเกณฑ์ตกอับพอดี เงินในท้องพระคลังก็หมดมาแต่รัชกาลก่อน พระองค์จึงทรงประทับอยู่บนกองทุกข์ ต้องดุลค่าราชการออกเป็นจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอพระองค์ต้องจำพระทัยสละราชสมบัติ ไปนั่งทนทุกข์อยู่ต่างแดนจนสิ้นพระชนม์ ยุคทมิฬจะตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 8 ประเทศกำลังอยู่ในช่วงภาวะสงครามโลกครั้งที่ 2 ประชาชนตกอยู่ในสภาพบ้านแตกอดอยากยากแค้นแสนสาหัส พระมหากษัตริย์ก็ถูกลอบปลงพระชนจนสวรรคต ถิ่นกาขาวจะตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 จะเห็นได้ว่าฝรั่งมาอยู่กันเต็มบ้านเต็มเมือง ล้วนแต่เป็นฝรั่งคนผิวขาวทั้งนั้น ชาววิไลจะตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 10 ประเทศนั้นได้ผ่านยุคทุกข์เข็ญมาแล้ว จะได้ประสบความเจริญรุ่งเรืองกันเสียที เราจะมั่งคั่งสมบูรณ์เหมือนนานาอารยประเทศที่เจริญแล้วทั้งหลาย เรื่องที่ 9 เสริมสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย คาถาชินบัญชร สันนิษฐานว่าพระคาถาชินบัญชรเป็นพระคาถาสำคัญในพิธีกรรมตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ตกทอดมาจากเมืองลังกา ต่อมาได้ปรับปรุงแก้ไขให้สมบูรณ์ขึ้นโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี โดยว่ากันว่าหากผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกราย ทั้งขจัดภัยพยันตรายทั้งปวง แม้แต่ไสยศาสตร์มนต์ดำ อีกทั้งยังเป็นเมตตามหานิยมอีกด้วย หากคุณชื่นชอบช่องของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ลงใจ Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ